ชื่อจริงชื่ออังสุมาริน เป็นคนที่ ในคลองเนี้ย <laughs> โอเคสุดแล้วอ่ะ โอเคสุดแล้วอ่ะ ในชีวิตนี้ไม่กลัวโจรไม่กลัวอะไร กลัวผู้ชาย กลัวผู้ชาย ถ้ามาแบบปกติอะสู้ไหว แต่ถ้ามาแบบ แบบมาจีบอะมันอายอะ เกิดมาชาตินี้นะ ไม่ได้หวังสิ่งใดเลย ร่างกายโอเคแล้ว ร่างกายโอเคแล้ว ถามว่าเหงาไหม ก็เหงา แต่ไม่เป็นไรหรอกชีวิตเราเกิดมามันเลือกได้
ไม่เป็นไรหรอกชีวิตเราเกิดมามันเลือกได้
คุณแม่บอกว่าโตมาเนี้ยความใฝ่ฝันอันสูงสุดคืออะไร เราไม่ต้องการอะไรแค่ อยากมีสามีตามพยัญชนะไทย
อยากมีสามีตามพยัญชนะไทย
ถามว่าเยอะไหม